ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกับข้าวกับกายนะครับ อี พี ที่เจ็ดเลย อี พี ที่เจ็ดแล้วผมจะ ทำแกงพะแนงหมู ให้ได้รับชมกันนะครับ อันดับแรกเลย ไปแมคโครกันเลย โอเค หลังจาก กลับมาจากแมคโครก็ พักแป๊บหนึ่ง ไป เตรียมตัวทำกันเลย ก็วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ครับ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ก็มีหมู มีหัวกะทิ แล้วก็หางกะทิ ก็เครื่องแกงสำเร็จรูปนะครับ มีน้ำตาลปี๊บ ผงชูรส แล้วก็ ผงปรุงรส น้ำปลา เกลือนิดหน่อย ใส่หัวกะทิ ไปก่อน เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะจ๊ะ นี่วันนี้ใช้เครื่องแกงนี่เลย แกงพะแนงตาโรโบ นี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอก แต่ถ่ายไว้กันแหละ อีกเลย หาง่ายดิ ผัด เครื่องแกงไปเรื่อย โอเค มีแกงแตกมันแล้วก็ ใส่หมู ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปนะ แค่พอท่วม โอเคครับ พอหมูเริ่ม จะสุกแล้วก็ นี่หัวกะทิที่เหลือใส่ลงไป ก็เหลือไว้แต่งหน้านิดนึง โอเค ต้มอีกสักพักนึง เริ่มเดือดแล้วใช่ไหม ใส่ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนชา ชูรสนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผงปรุงรสหนึ่งช้อน ใส่ลงไป พอ เริ่มสุก พอน้ำเริ่มหวดแบบนี้แล้ว เดี๋ยว ชิมก่อน อืม อร่อยครับ โอเคครับ พอ ได้ที่แล้วเราก็ใส่มะเขือ ใส่มะเขือพวงลงไปเยอะๆเลย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่พริกกับ ใบมะกรูดซอยลงไป แล้วก็ เสร็จ นะครับผม แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้าย ตัก ข้าวมา เสร็จได้เลย โอเค ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาชิมกันเลย หมูก็ชิ้นแป้งๆเลยเนี่ย กินเลยดีกว่า ครับ อืม อร่อยลองมาทำกันดู ง่ายๆพะแนงหมู